ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันยี่สิบสาม ตอน ปูชรตอนเป็นเณรเคยรับใช้หลวงปู่สวง ในคลิปที่ผ่านๆมา ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้นำเอาเรื่องราวของหลวงปู่มานำเสนอ ผ่านการเล่าเรื่อง จากผู้ที่เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงมานับสิบสิบท่าน และในคลิปนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทางช่องได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ชร ผู้ที่เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวง มาตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณร และหลวงปู่ชรยังคงยึดหลวงปู่สวงเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติตน ตลอดจวบจนทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการนอนบนดิน การไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ มีวิถีชีวิตเป็นอยู่อย่างสมถะสันโดษเรียบง่าย ชอบอยู่กับธรรมชาติ และยังได้รับการถ่ายทอดวิชาการเขียนอักขระเลขยันต์และการถักเชือกวัตถุมงคลจากหลวงปู่สวงด้วย ทั้งยังเป็นนักประดิษฐ์ฝีมือปราณีต ดังเช่นในภาพนี้ เป็นภาพที่หลวงปู่ชรกำลังประดิษฐ์ไม้เท้า เพื่อที่จะมอบให้กับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รวมทั้ง วัตถุมงคลต่างๆที่หลวงปู่ชรได้ทำเอาไว้ หลวงปู่ชรบอกว่า ลูกศิษย์ลูกหากำลังจะมาหา และเตรียมไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็ไม่ทราบว่า ลูกศิษย์ผู้ที่โชคดีคนนั้นจะเป็นใคร เรามารับฟังเรื่องราวต่างๆจากหลวงปู่ชรกันเลยครับ นมัสการครับหลวงปู่
อ่าเจริญพร
เอ่อ
อ่าเจริญพรพร
ตอนบทใหม่ๆเจอกับหลวงปู่สวงไหมครับ
อ่าครับตอนที่ยังเป็นเณรอยู่ก็เจอบ่อย
โอ้ตอนตอนตอนปู่บวชต้องเป็นเณรเลยเหรอ
ใช่
ตอนตอนบวชเป็นเณรเนี่ยพอจำจำความได้ไหมว่าเออมีเราเจออภินิหารอะไรกับหลวงปู่สวงบ้างฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็พูดยากนะถ้าว่าจะพูดถึงเรื่องของหลวงปู่แล้วก็ มันเหมือนมันมีพิธีหารในตัวของตัวท่านเอง อ่าหลวงปู่ท่านจริงๆแล้วท่านจะอยู่ไม่เป็นที่นะท่านจะไปของท่านไปเรื่อย
ใช่ใช่ ใช่
เออ
อืม
ท่านจะอยู่อ่าบางครั้งท่านก็อยู่อาทิตย์นึง สองอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วท่านก็จะไปเรื่อยๆ
อืม
ท่านจะอยู่ไม่เป็นไม่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งหรอกท่านก็จะไปของท่านเรื่อย ท่านก็จะพาเราไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม ตอนที่เป็นเณรตอนที่เป็นเณรเหรอครับ
เพราะว่า อ่าตอนที่เป็นเณรเนี่ย
แล้วหลวงปู่แล้วแล้วเอาแล้วเราจะอดอดเหมือนหลวงปู่ได้เลยนะหลวงปู่พาไปไหนบางทีหลวงปู่ไม่ฉันเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้อง ก็ต้องทำได้สิทุกวันนี้ก็ทำได้อะ
เหรอโอ้เก่งมากเลย
ทุกวันนี้ก็นอนกันดินกินกระทรายอยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่เป็นพระมา
หลวงปู่สวงเคยให้อะไรบ้างไหม วัตถุมงคลหรืออะไรต่ออะไรหรือว่าทรัพย์สินของหลวงปู่อะไรเงี้ย
จะฝึกให้ทางทางจิต
ครับ
แล้วเรารู้จัก การช่วยเหลือมนุษย์ เรื่องวิชาอาคมนั้นท่านก็ฝึกเอาท่านบอกให้ฝึกเอา
เออ
ฝึกได้แล้ว เราไม่ได้ว่าไม่มีครูบาอาจารย์ท่านก็บอกแล้ว
อืม
คาถาอาคมอะไรท่านก็บอกแล้วว่าไม่มีไม่ต้องไปเรียนมาจากไหนเลย
อืม อืม
ถ้าเราฝึกจิตเราได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยว พระพุทธเจ้าท่านก็จะสอนเราเองแกบอกอย่างนั้นบอกว่าบางครั้งเราก็ ทุกวันนี้มันอันตรายเป็นพระ
ทำไมฮะ
คนที่เขาชอบว่าเราดีนะคนก็ไม่ชอบก็ว่าเราอุตริไงล่ะ ถ้าเราก็มาปฏิบัติตัวเราเอาเองเรามาเห็นก็หน้าก็ตาเราเอง
อืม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 
ประการเอากับตัวเราเอง เพราะบางคนก็ว่าอาตมาเองอุตริ บนเตียงไม่เคยนอนบน ผืนปูนไม่เคยนอนบนกระท่อม
อืม อ่าแล้วหลวงปู่นอนที่ไหนอ่ะ
นอนกับพื้นดิน
อ้าว ตอนนี้ก็ยังนอนกับพื้นดินเหรอ
นอนกับพื้นดินอยู่
อ้าวไปนอนทำไมหลวงปู่สกปรกมานอนหาที่นอน
มันมันไม่ใช่ว่าเราถูกอบรมมาทางเนี้ย
เออ
เราก็ท่านอบรมเรามาแบบเนี้ยท่านบอกอย่าไป จริงจังจริงใจอะไรเลยกับสังขารร่างกายอ่ะ
อืม แล้วในนิมิตเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่สวงเคยเข้ามาในนิมิตบ้างไหมฮะ
ไอ้อย่างเนี้ยท่านจะมาบ่อย
เหรอ อืม
อืม
ลองลองเล่าให้ฟังสิว่าหลวงปู่ว่าไงบ้างอะไรเงี้ย
อ่าบางครั้งอย่างเหมือนกับที่เราจะเข้าพรรษาท่านก็มาบอกท่านจะอยู่กับเราหรือท่านจะไปไหนท่านก็จะบอก อย่างท่านจะมาอยู่เข้าพรรษาอยู่ร่วมอย่างปีนี้ท่านก็มาบอกแล้วนะท่านจะไม่ได้ไปเข้าพรรษาไหน
อ่า
ท่านก็จะเข้าพรรษาด้วยท่านก็จะไม่ไปไหนเลยแต่ว่าดวงจิตของท่านเนี่ยยกเว้นแต่ว่า อย่างโยมปฏิบัติได้ ถึงอภิญญาจิตเนี่ยหรือโสดาบันนี่โยมก็จะได้รู้ว่าหลวงปู่ท่านอยู่ไหน ท่านก็พูดกับธรรมดาละของคนนะ
ครับ
อืมแต่จริงแล้วท่านไม่เลือกสถานที่หรอก
อืม
ลูกของท่านอยู่ไหนท่านก็จะไปตรงนั้น
ครับครับ
อืม ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรนอกจากว่าคำสอนของท่าน เพราะว่าอาตมาไม่ได้ยึดนะ
ครับครับ
เหมือนกับท่านเองท่านก็ไม่ยึดอะไร นอกจากจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเอง
ครับ
หรืออักขระคำอักขระที่แกท่านสอนให้เรารู้จักทำโน่นทำนี่ท่านอะไร
อืม แล้วหลวงปู่ชรเขียนอักขระได้นะฮะที่ของเหมือนหลวงปู่เหรอฮะ
ท่านอนุญาตแล้วก็ทำได้แต่ท่านไม่อนุญาตแล้วก็ทำไม่ได้
โอ้
เออ
อืม แล้วที่วัดของเรานี่มีทำเหรียญทำอะไรบ้างไหมฮะ
เออ ไอ้เจ้าวาดเขาก็ทำนะ แต่เราเราไม่ทำเราเรารู้หลัก
แล้ว
ปาฏิหาริย์ของท่านเนี่ยคือเราเราเราไม่ต้องไปกระตือรือร้นดิ้นรนหานะ
อืม
ท่านก็จะดูแลเรา เออคนท่านก็ไม่ให้รวยนะท่านก็ไม่ให้อด เพียงแต่ท่านไม่ให้หลงไหลในตัวของของตัวเองให้ช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกัน
อืม นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เออบางคนตกทุกข์จากตกทุกข์มาเนี่ยคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ย
อืม
อ่าโรงพยาบาลเขาไม่รับอย่างเงี้ย อ่าโรงพยาบาลรักษาไม่หายอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็จะมาบอกนะว่าเออจะช่วยเขาอย่างโน้นช่วยอย่างนี้
แล้วเขาหายไหมครับหาย
ถ้าบอกถ้าเขาทำตามก็หายนะแต่เขาไม่ทำตามก็ก็ก็มีสถานเดียวก็เตรียมเผาไง เพราะว่าเดิมทีแล้วท่านไม่ได้อยู่วัดไพรพัฒนาหรอก ท่านชอบอยู่ในป่ามากกว่าในบ้าน
ใช่ ใช่
ก็เหมือนที่ว่าท่านสอนอาตมาอยู่ทุกวันนี่แหละ ท่านก็อยู่ทั่วนะบางทีท่านก็มาอยู่ด้วยบางทีท่านก็ไปหา เพราะว่าอาตมาเองไม่ได้ยึดอะไรทั้งนั้นล่ะนอกจากคำสอนของท่าน
อืมแล้วอย่างนี้ต้องตอนเช้าต้องไปบิณฑบาตไหมครับ
มันก็ พระก็เยอะนะก็ปล่อยให้ลูก พระก็ไปบินแล้วก็หุงหา
เราหุงหาเองบ้างเหรอฮะ
นั่นแหละเพราะว่ามันก็ชาวบ้านเขาก็บ้านเล็กๆนะเป็นบ้านมันเป็นเป็นบ้านไร่มันไม่ใช่บ้านนา ผู้คนเขาก็ยังไงล่ะ
ก็ลำบากไม่ได้ใส่บาตรนะ
อ่าบางบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่บาตรใส่อะไร
อ๋อพระเราต้องช่วยตัวเองด้วย
ช่วยตัวเองเพราะพระมันเยอะเกินอัตรา
อ๋อพระนี่เยอะแล้วเหรอสิบกว่าองค์เนี่ยเยอะเหรอ
เยอะ
เหรออ๋อ
เพราะวัดทุกวัดยกเว้นแต่วัดอำเภอเท่านั้นเอง มีสององค์องค์หนึ่งสามองค์
กี่องค์ฮะตอนนี้ตอนกี่รูปฮะ
ตอนนี้ก็ประมาณรวมๆแล้วประมาณสิบเอ็ดรูป
แต่ละรูปก็ต้องต้องต้องจัดการหาอาหารเองหรือไงฮะ
อาหารเอง
หรือแม่ชีไปช่วย
อ่าแม่ชีเขาก็ไม่ค่อยได้ไปช่วยหรอกคือเขาก็ หาฉันใครฉันมันอะไรงั้นแหละ อืมมันไม่ค่อยได้ยุ่งกันไม่ค่อยได้ก้าวไม่ค่อยได้มาอยู่ร่วมกันเท่าไหร่ก็อยู่ใครอยู่มัน
อื ม
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอาของใครของมันไป
อืม แล้วตอนเออหลวงปู่ตอนเช้าเช้านี่ฉันกี่โมงฮะเกิดว่าผมไปผมจะได้หาอะไรไปฝากโจ๊กเจ๊กอะไรตอนฉันเช้าไหมฮะหรือไง
มันมันมันก็บอกไม่ได้นะโยมบางทีก็ เช้ามั่งไม่เช้ามั่งที่ก็มือเดียวแล้วแต่ แล้วก็ไปเรียกร้องอะไรเขาก็ไม่ได้นะ
อืมแต่ละคนแต่ละคนก็ลำบากกันใช่ไหม
ใช่สิเพราะว่าคนเราก็ต้องปากกัดตีนถีบ
อืม
เขาก็ต้องดูหากิน
แล้วมีมีใครมาถวายปัจจัยอะไรบ้างไหมครับ
มันก็นานๆก็จะมีครั้งหนึ่ง โยม อ่าเพราะว่ามาไม่ค่อยได้หลงไหลกับเขานะเรื่องกิจนิมนต์กิจนิมนต์เงี้ย เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปกับเขาเราก็อยากให้พระที่ที่เขาต้องการปัจจัยให้เขาไปยกเว้นถ้าไม่มีพระในวัดอย่างเงี้ยเราไปให้เพราะว่าครั้งเราก็เรารู้ตัวนะเราก็ไม่ใช่ว่าเรามีเรา เยอะหรอกแต่ว่าพ่อเขาไม่ให้เราอดตายเท่านั้นเองว่าพ่อเราก็สั่งไว้
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่มีเงินจะจะซื้อยาสูบบางทีก็ไม่มีเงินที่จะเติมน้ำมันน้ำมันเดี๋ยวก็เติมให้
น้ำมันเติมน้ำมันอะไรฮะ
อ่าน้ำมันรถปิกอัพที่เขามาถวายรถเก๋งที่เขามาถวาย
อ๋อ
โยมจากเอ่อจากสุรินทร์เขาก็ซื้อรถเก๋งเก่าๆคันหนึ่งเขามาถวายให้
อืม
ก็ไม่รู้จะทำไงเงินจะต่อทะเบียนก็ไม่มีครับพอดีบังเอิญอ่าก็มีพระ เขามาศึกษามา เล่นมานั่นด้วยเขาก็เออเขาก็โอนเงินให้
อืม
เออเอา พอเลยโอนทะเบียนรถพอเลยเติมน้ำมันไว้ก็อย่างนั้นแหละคือท่านจะไม่ให้โกรธไงนะ
อืม อืม อืม
แต่ท่านไม่ให้โมบไม่ให้โกรธไม่ให้หลง
ใช่ใช่
อ่าไม่ให้กระตือรือร้นมาดิ้นรนหากับชื่อเสียงที่ไปคนใดเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาก็รังเกียจเราก็หาว่าเราสกปรกนะ
อืม
ก็เราอยู่พอหลวงพ่อเราเคยพาเราอยู่ยังไงเราก็อยู่อย่างนั้น
หลวงปู่สวงไม่อาบน้ำไม่อะไรแต่ว่าหลวงปู่สะอาดนะคือว่าหอมอ่ะ
ไม่ยังไม่มีไม่มีใครปฏิบัติได้เหมือนท่านหรอก เอออันนี้อันนี้ก็ไม่พูดอะไรหรอกคือว่าแล้วแล้วแล้วแต่
ครับ
แล้วแต่แต่ส่วนบุคคลนะแต่ว่าอาตมาตั้งแต่อยู่กับท่านมาตั้งแต่นั้นมาไม่เคยอยู่โรงพยาบาลเลย
ครับ อืม
บางครั้งเนี่ยมันก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเขาเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยเพราะเราก็ไม่ค่อยได้คบหาสมาคมกับใครมากเท่าไหร่เราก็อยู่อย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยยุ่งกับใครอ่ะอยู่เฉยๆยกเว้นแต่ว่าเออ
อืม อืม
วัดอื่นเขาก็มนไปอย่างเงี้ยเออไปก็ทำโน่นทำนี่เขามั่งไปรดน้ำมุกน้ำมนต์ให้เขามั่ง
อืม
แล้วก็ไปอย่างนั้นนะตามวัดตามอะไร ไอ้แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรคุณโยมเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็สอนไว้อย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็บอกเราประจำสอนเราประจำนะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้หนีไปไหนหรอก
อืม อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หนีไปไหนอืม
ขอให้ท่านขอให้เราทำให้ได้ดังที่ท่านสอน เพราะทุกวันนี้ก็คนเขาแอบอ้างท่านก็เยอะนะคุณโยม มีแต่คนบอกคนโน้นก็รู้จักหลวงปู่คนนี้ก็รู้จักหลวงปู่
อืม
แต่จริงแล้วยังไม่รู้ประวัติหลวงปู่เลยว่าท่านอยู่ยังไงกินยังไง
อืม
อ่าคนแอบอ้างท่านนะมากกว่านะอ่าพวกที่สัมผัสกับท่านจริงๆนะมันหายาก ยกเว้นคนก็จะรู้นะคนในเขาเคยส่งข้าวส่งน้ำเขาก็ยังไม่ตาย คนที่เคยส่งน้ำส่งข้าวท่านแต่อายุก็แปดสิบกว่าเขาแล้วล่ะ ก็เมื่อก่อนก็มันก็เป็นชายแดนน่ะ ท่านก็หนีจากนู่นมา ท่านก็อาศัยพึ่งใบบุญบารมีของประเทศไทยเรา เพราะว่าท่านก็มามาเรื่อยๆนะท่านก็
อืม
อยู่มาได้จนถึงขนาดนี้ ก็อายุของท่านก็ถ้านั่นก็ตามที่ว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเราที่แกท่านเคยสอนเราคือท่านเคยแนะนำเราให้มาหาท่านก็ หมดอายุไปตั้งห้าหก อ่าสี่ร้อยห้าสิบเอสี่ร้อยห้าสิบปี ไอ้เราก็ไม่รู้จะจริงหรือเท็จอย่างนี้ก็ต้องมาสัมผัสกันเอาเองคนที่ปฏิบัติได้พวกโสดาบันเนี่ย
อืม ครับ
พวกอภิญญาจิตเนี่ย นะพวกจักขุญาณเนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องปฏิบัติได้ ถึงจะเลยรู้
หลวงปู่ชรนับได้ว่าเป็นศิษย์ที่ได้รับใช้หลวงปู่สวง ด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา แม้ว่าหลวงปู่สวงจะละสังขารไปแล้ว แต่หลวงปู่ชร ยังคงยึดวิถีปฏิบัติตามแบบหลวงปู่สวงมาโดยตลอด อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จักว่าขี่ตอนไหนจักว่าเยี่ยวตอนไหน แกไม่เป็นว่าแกว่ากูไปขี้ก่อนไม่ว่ากูจะไปเยี่ยวก่อนไม่แกพูดสักทีนะ
เคยเห็นหลวงปู่นั่งถ่ายให้เห็นเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคยเห็น
ถ้าเห็นอีกทีก็คือแกจะบอก มึงไปกบลุงขี้ให้กูหน่อยแค่นั้นแหละ